สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันศุกร์ที่ 29 นะครับพฤศจิกายนนะครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมเนาะก่อนอื่นบางทีขอสวัสดีนะครับแม่ๆที่มาเช็ค FC ค่ะประจำแล้วก็ขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบอทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมก็ตามกันต่อไปกันต่อกับแนวทางฮานอยผม ประจำวันศุกร์ที่ 29 เลยนะสมาชิกแป๊บเดียวจะหมดเดือนละสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับผมนะครับวันพรุ่งนี้ก็วันที่ 30 แล้วนะครับผมนะครับวันอาทิตย์ก็วันที่ 1ละรัฐบาลไทยก็จะประกาศผลแล้วนะครับสำหรับในทางรัฐบาลไทยนะอย่าลืมนะครับแนวทางถือว่าเดินดีมากเลยนะครับในรอบผ่านมาเนี่ยนะครับผม เน้นที่3นะครับเจาะ38 ตรงๆสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยถือว่าเดินดีนะครับผมห้ามพลาดเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะวันที่ 30 ตอนเช้าผมจะส่งสายด่วนเข้าไปในห้องเรียนสำหรับรัฐบาลไทยใครชื่นชอบก็นะครับเวลาผมไลฟ์สายด่วนนะวันนี้ผมมีไลฟ์สายด่วนลาวพัฒนานะครับจันทร์พุธศุกร์นะครับผมไลฟ์สายด่วนลาวพัฒนานะครับทางพี่ยูนี่แหละทางช่องทางนี้แหละ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปใครชื่นชอบก็อย่าลืมมาติดตามรับชมมาลุ้นมาตามกันสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะครับจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับผมเนาะนะครับอ่ะนะครับ คำแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับกดติดตามกดกระดิ่งจริงๆกดการแจ้งเตือนด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆให้มาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบอดีเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางสำหรับแนวทางผมแล้วก็วันนี้ก็จะมีแนวทางที่ทูป กุมารไข่ด้วยนะใครที่ชอบแนวทางมงคลนะครับก็อย่าลืมติดตามรับชมก็ลงคลิปให้เหมือนเดิม นะครับนะครับจันทร์พุธศุกร์ผมจุดแนวทางธูปกุมารไข่เป็นแนวทางมงคลนะครับเพื่อมีโชคมีดวงกับตะไคร่ในมาชิกนะครับผมแล้วก็วันนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะครับวันนี้ลาวพัฒนาในรอบที่ผ่านมาเนี่ยลาวพัฒนาผมเนี่ยเจาะ08นะครับเน้นๆเลยนะมาในตัวนี้แล้วก็สายด่วนเนี่ยนะครับให้ดูสายด่วนก่อนสำหรับลาวพัฒนาโอ้โหสายด่วนนี่เข้า สองที่นั่งสายไม่นั่งนะครับต่อเนื่องเลยนะมาชิกสลับในทางสายด่วนผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอบก่อนเข้าที่97เห็นไหมนะครับเดินดีนะสลับทางสายด่วนนะครับแล้วผมก็จะมีชุดสีที่นั่งให้ด้วยนะครับนะครับหน้าไลน์เนี่ยนะครับรอบผ่านมาถ้าจับชุดสีนั่งก็จะเข้าที่80นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับวันนี้ผมไลฟ์สายด่วน 18 นาฬิกาเด้อถ้าใครชื่นชอบ นะครับตามนั้นเลยนะครับอ่ะนะครับ มาดูคำเตือนก่อนแล้วค่อยไปสรุปผลการฮานอยว่าเป็นอย่างไรสำหรับเมื่อวานนะครับสำหรับฮานอยผมนะครับอ่ะไปสู่เป็นทางที่มาชิกไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งเนาะนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะอันนี้เป็นคำเตือน นะครับ AT7789 นะสำหรับใครจะเข้าห้องเรียนเนาะนะครับมาดูเมื่อวานเลยในมาชิกนะครับ อันนี้เป็นมัดรวมผมนะแต่ว่าในห้องเรียนเนี่ยผมจะแยกหน่วยให้นะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับ เทียบเคียง4นอยนะครับมีนอยกิจนอยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะกิจพิเศษ ปกติแล้วก็ VIP นะครับสรุปผลเทียบเคียงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับแต่ว่ากระชาตินิดนึงกระชาติจะอยู่ในห้องเรียนเนาะ59124กระชาติ591ผมให้6กับ8นะเมื่อวานมัดรวมผมให้6กับ8นะครับสำหรับพี่มาชิกคนไหนที่ชอบแยกน้อยนะครับเวลาผมไลฟ์สายด่วนนะพี่มาชิกก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามได้เลยในห้องเรียนเนาะนะครับอ่ะมาดูนอยกิจเลย59017นะครับนะครับนอยกิจ59017ผมให้6กับ8นะครับแต่ผมให้60นะครับผมไม่ได้ กระดกหัวให้เนาะนะครับแต่ผมไปกระดกหัวเฉพาะ62นะครับ59017นะไม่ลงนะครับพิเศษอ่ะนะครับ717โอ้โหเมื่อวานนี้7ไลค์อยู่นะ71707นะครับผมให้6กับ8นะครับ ใจคอไม่ดีแล้วนะครับใจคอเริ่มไม่ดีแล้วเอ้าลำปกตินะครับ ปกติใน330นะครับ16หน้านะครับโอ้มาในตัวกลับชุดนี้นะครับผมให้6กับ8นะ มาในตัวกลับชุดนี้นะครับ330ไม่ลงนะครับ มา61ชุดนี้ มาในตัวกลับนะผมย้ำอยู่เสมอนะครับว่าเดินทางไปต้องเดินทางกลับก็จะปลอดภัยนะครับสำหรับแนวทาง ผมนะครับ บางคนเดินหน้าอย่างเดียวไม่ยอมกลับหลังเลยนะครับพอกลับหลังมาเนี่ยโอ้โหเขาเฮกันแล้วนะครับตัวเองเดินหน้าอย่างเดียวเลยไม่ยอมกลับหลังเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็ VIP นะครับเนาะ38767นะครับให้68นะครับมีไหมนะครับ87ก็ไม่มีในมาชิกนะครับผมนะครับ นะครับเด้งนะสลับในตัวเด่นเนาะนะครับ6ก็เด้งเนาะ6ก็ลง นะครับให้68มา67ดูดิหลุดไป1แต้มนะครับ8ก็ลงนะ87นะครับเมื่อวานนี้7ไลค์อยู่นะครับอ่ะนะครับก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับเมื่อวานนะครับก็เจาะนะครับในรอบปกตินะครับ6116เนาะมาในตัวกลับเนาะนะครับแล้วก็ VP เด้งๆนะสลับไปตามถึงรอบ VP วิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนั่นแหละพี่มาชิแต่ว่าเบิ้ลไม่ลงเมื่อวานนะเบิ้ลไปหน้านะครับสำหรับ ปกติใน330เนาะไปเบิ้ลหน้านะพี่มาชิกอ่ะนะครับก็ทำเต็มที่และสามเมื่อวานก็ดีใจกับพี่มาชิกผู้ที่โชคดีด้วยนะครับเจาะรอบปกตินะครับ ในตัวกลับ1รอบนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ เด้งๆในตัวเด่นนะครับสำหรับวันนี้ตามกันต่อเนาะสำหรับในทางฮานอยผม มีให้เป็นประจำทุกวันในมาชิกนะครับ รุ่นเฮงรุ่นปังกันทุกวันสามฮานอยเนาะนะครับสำหรับพี่มาชิกที่เพิ่งมาเจอคลิปผมนะหรือว่า มาติดตามใหม่อย่าลืมปักคอมเมนต์ไว้ด้วยนะเวลาผมไลฟ์สายด่วนระบบจะได้แจ้งเตือนนะครับทักทายอะไรก็ได้ส่งสติ๊กเกอร์อะไรก็ได้นะครับ ไม่งั้นเวลาผมไลฟ์สายด่วนระบบไม่เด้งนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดสายด่วนผมคือเดินมา3-4 รอบแล้วสำหรับในทางสายด่วนสอนให้นั่งสายไม่นั่งนี่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ มั่นใจทุกครั้งสำหรับในทางสายด่วนผมเนาะนะครับอ่ะ ฮานอยวันนี้ ฮานอย วัน นี้เสียงนกร้องละยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่มาชิกทุกคนเลยเด้อนะครับ 29/11/67 นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับใครนะครับจะชม สายด่วน รัฐบาลไทยด้วยเวลาผมไลฟ์สายด่วนนะครับ 18 นาฬิกานะครับ นะครับ มาดูในตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายผมนะ เด่นนะวันนี้ผมให้ตัวนี้วันนี้น้องนกมาร้องหน้าบ้านเลยนะครับวันนี้ผมให้ตัวนี้นะ5กับ8 8กับ5นะจับคู่ได้เลยในมาชิกนะครับ ได้ยินเสียงน้องนกไหมนะครับแสดงว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับน้องนกไม่ได้มาร้องอย่างนี้นานละนะครับอันนี้ร้อง ตรงหน้าบ้านนี่เลยนะครับชัดเจนมาก จับคู่เด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นเนาะ2ตัวเด่น2ตัวมีนะครับ51นะ52 53นะ87 86 84ไม่ได้จับเรียงให้นะครับเบิ้ลนะเบิ้ลเหมือนเดิมนะ55กับ88 55กับ88สำหรับในทางเบิ้ลนะครับ ชอบเบิ้ลหรือเปล่าวันนี้วันศุกร์นะครับดูดิเบิ้ลจะลงไหมสำหรับในรอบวันศุกร์ นะครับมาดูตัวนี้ผมนะ5885จะพูดได้เลยในมาชิกนะครับเนาะเพราะบางครั้งเขาจะมาเป็นคู่นะครับต้องระวังด้วยนะวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนั่นแหละนะครับสำหรับสายออกกำลังกายเนาะนะครับ51 52 53นะ87 86แล้วก็84ยังไงขอให้มาในตัวนี้เด้อวันนี้ ยังไงขอให้มาในตัวนี้นะครับ อันนี้เพื่อกระดกหัวด้วยนะครับ เบิ้ลก็55 88นะเดี๋ยวใครจะการเบิ้ลไว้นะครับดูดิว่าเบิ้ลจะลงไหมสำหรับในรอบวันศุกร์เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับด้วยมาชิกนะเนาะนะครับแคปเลยนะครับขอโชคดีกันสำหรับชุดจับคู่เด่น2ตัวเนาะ นะแล้วก็ตามกันด้วย3ตัวเด่นนะ3ตัวเด่น3ตัวนะครับ3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่น3ตัวมีนะครับ2 5 3นะแล้วก็7 8 6นะแล้วก็6 8 4นะสลับในชุด3ตัวก็3ชุดอีกเหมือนเดิมนะครับผม เขียนปากกาสีแดงก่อน เดี๋ยวผมย้อนให้รอบหนึ่งนะสลับฮานอยผมประจำวันศุกร์ที่29นะมาชิกนะครับ พฤศจิกายนนะครับผมอ่ะนะครับ วันนี้ผมให้เด่นนะ5กับ8 8กับ5เป็นมัดรวมผมนะแต่ว่าในห้องเรียนผมจะแยกหน่วยให้เนาะนะครับ5 8 8 5จะพูดได้เลยนะแล้วก็5 1 5 2 5 3 8 7 8 6 แล้วก็8 4ผมเน้นให้53กับ86ด้วยนะครับระวังสายกระดกหัวด้วยเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะก็จะปลอดภัยนะครับผมเนาะนะครับผมให้ระวังเบิ้ลไว้อีกนะครับ55กับ8นะสลับในทางเบิ้ลนะครับนะครับชื่นชอบมาชื่นชอบแคปเลยนะครับผมนะครับวิธีปลอดภัยก็คือนี่แหละในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายเนาะนะครับแล้วก็ตามกันด้วย3ตัวเด่นก็มี253แล้วก็786แล้วก็684นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางผม ประจำวัน ศุกร์ที่29วันนี้นะครับยังไงขอเป็นวันดีๆนะเพราะว่า มีเสียงน้องนกมาทักทายละนะครับพี่จ้าพี่จ้าตอนเช้าๆแสดงเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับแนวทางวันนี้นะครับอย่าลืมในมาชิกวันนี้ผมมีไลฟ์สายด่วนนะครับ ทั้งสายด่วนรัฐบาลไทยนะครับและก็สายด่วนลาวพัฒนาด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับรัฐบาลไทยร้อยผ่านมาผมเน้นที่3เจาะ38ตรงๆลาวพัฒนาผมนะครับ08เจาะ08เน้นๆเลยในรอบที่ผ่านมานะครับสายด่วนเนี่ยโอ้โห2ที่นั่ง3นั่งนะครับปังมากเลยสำหรับช่วงนี้แนวทางผมห้ามพลาดเด็ดขาด18นาฬิกาใครชื่นชอบนะครับเดี๋ยวมา รุ่นแนวทางกันนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับรัฐบาลไทยเดี๋ยวผมสรุปโค้งสุดท้ายให้นะครับสำหรับใครจะชมสายด่วนรัฐบาลไทยก็เวลาผมไลฟ์สายด่วนนั่นแหละพี่สมาชิกก็สามารถที่จะไปชมในห้องเรียนได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในเย็นนี้มาลุ้นปังกันนะครับผมช่วงนี้อากาศสดชื่นในสมาชิกยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่สมาชิกทุกคนสำหรับ แนวทางผมวันนี้ทุกๆแนวทางเลยในสมาชิกอ่ะ18นาฬิกาผมไลฟ์สายด่วนนะครับไว้เจอผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ขอบคุณทุกๆการติดตาม จากพี่สมาชิกนะครับผมนะครับโชคดีเป็นของทุกคนไว้เจอผมคลิปต่อไปสวัสดี
Let it rain. Let me talk to you. Come on. Shawty got the